นี่นะคะ ตอนนี้ยาคลายเส้น มังกรดำกำลังเดินทางมาถึงแล้วนะคะ100กระปุก แม่ค้ากำลังจะแพ็คของออกไปส่งนะคะ ออเดอร์ส่งวันนี้50กว่ากระปุก
ขอดูหน้าแม่ค้าหน่อย นี่
นี่เลยค่ะ
<laughs> อ่า
100กระปุกกำลังเดินทางมาถึงนะคะ วันนี้เราจะแพ็คของออกไปส่งรัวๆเลยจ้า ยาสมุนไพรแท้ของไทยนะคะ เป็นยาคลายเส้น ชามือชาเท้า เป็นกระดูกทับเส้น ปวดหลังปวดเอว ปวดตามเนื้อตามตัว สามารถ ช่วยให้คุณหายปวดได้นะคะ 1กระปุกมี60แคปซูลนะคะ มีทั้งหมด60แคปซูล ทานวันละ3ครั้งหลังอาหารนะคะ วันละ2ครั้งละ2เม็ดนะคะ สนใจสั่งซื้อสมัครตัวแทนทักแชทมาได้